อ่ะสวัสดีเพื่อนชาว Genshin Impact ทุกคนนะครับ พบกับผมนาย justinated คนเดิมนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ประเทศเยอรมันทุกคน อุ้ย <laughs> นะครับ ตอนนี้เราอยู่
บังเอิญเจอพจอ
กันที่ประเทศเยอรมันไปดูคอนเสิร์ตเกนชินกัน ก็หลายๆคนคงจะสงสัยว่าทำไมต้องมาถึงเยอรมัน <laughs> แบบว่าจริงๆแล้วคอนเสิร์ตเกนชินหลายๆคนก็คงรู้เอ้ยมันมีที่เอเชียด้วยไม่ใช่เหรอพี่แบบว่าสิงคโปร์มาเลต่างๆนานาหลายๆประเทศมันก็มีไม่ใช่เหรอพี่มาขอมาทำไมถึงเยอรมันคำตอบก็คือจองไม่ทัน <laughs> เราจองว่า
เราพยายามแล้ว
เราจองไม่ทันคือมันมีพอจำได้เลยวันนั้นคือเราอะไรนะเราทำงานใช่ไหมเราเสร็จประมาณแบบว่าตี 4ตี 5อะไรเงี้ยแล้วก็ plan ว่าเอ้ยอ๋อนี่ไงคอนเสิร์ตเขาให้เรา booking ได้ตอนเที่ยงก็ว่านอนก่อนแล้วก็เดี๋ยวสัก11 โมงเราตื่นมาแล้วค่อยมา book ทำตามแผนทุกอย่างเลยตื่นมา11 โมงเป๊ะเข้าไปในคิวปั๊บขึ้น 3,000 คิว โอ้ไม่
แต่เขาเปิดจองตอน
เขาเปิดคือเขาเปิดจองตอนเที่ยงแต่เราเข้าไป11 โมง get ไหม
เราเป็นคิวที่
คิวที่ 3,000 <laughs> คือแบบว่าโอ้โหคน
จองคิวแบบใด
พอเราเข้าคิว 3,000 ใช่ไหมแล้วพอแบบว่าตอนเที่ยงปุ๊บเขาประกาศเขาแบบว่าให้รับจอง booking ปุ๊บ5 นาทีคือหมดเลยก็เลยนั่นแหละครับก็เลยมาถึงที่นี่เลยด้วยแล้วก็วันนี้เราเจอกับมาอยู่กับคุณตูเบนพิชชี่ด้วยนะจ๊ะสวัสดีนะครับ
ตัวแทนภาคพื้นยุโรปจะพยายามดูแลพจอให้ดีที่สุดค่ะ
ในฐานะตัวแทนแห่งดวงจันทร์ ฉันจะลงทัณฑ์แกเอง
แต่หนาวมากทุกคนตอนนี้คือแบบว่าตอนนี้คือลบเท่าไหร่นะ-6ป่ะ
วันนี้ -6แต่ตอนนี้น่าจะแบบประมาณ-1
-6 องศา
0อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแดดเริ่มออก
อ่ะนะครับผมก็เดี๋ยวเราคงมีเวลาสักพักหนึ่งเพราะว่าคอนเสิร์ตเริ่ม2 ทุ่มก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากันตอนนี้ก็ bye bye ก่อนนะครับก็เดี๋ยวไปเดินเที่ยวกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะจ๊ะ
บางแสน
<laughs>
One eternity later.
มานะครับก่อนเราจะไปคอนเสิร์ตกันทุกคนเพราะงั้นก็เลยพามากินข้าวกันก่อนนะครับแต่ก็ด้วยความที่รู้สึกว่า อยากรู้ว่าอาหารไทยที่ต่างแดน <laughs> เป็นยังไงนะครับอันนี้อยากรู้จริงๆว่า
ก็เลยมาลองของ
อยากรู้จริงๆว่าอาหารไทย
ลองเท่ากับ
<laughs> ที่ต่างแดนมันประมาณไหนแบบรสชาติมันถึงไหมอะไรเงี้ย
รู้แต่มันหน้าตาได้อยู่นะไอ กะเพราเนี่ย
เราเริ่มจากกะเพราไหมกะเพรา
ดูเลิศ ได้ไข่ดาวคือไทย
ไหนเจาะไหนดูสิ
ถูกต้องอยู่นะ
เอ้ยชิบโอ้โห
อุ้ย อุ้ย
ก็เลิศอยู่นะ
เป็นไข่ดาวที่เซ็กซี่ ยังไง
กะเพราเลย
หรอ หรอ
<laughs> กะเพราเลยใช่
แต่หน้าตามันก็ดูกะเพราอยู่แต่สีอาจจะเข้มนิดนึง
เป็นกะเพราเป็นเผ็ดเลยนะเผ็ดแบบว่าเผ็ดแบบไทยๆเลยอ่ะ
ก็เขาถามว่าเอาเผ็ดไหมเราก็มั่นหน้าใช่บอกเผ็ดได้เลยค่ะ
เฮ้ยแต่เป็นนี่
เฉลย เฉลยกูลองเมื่อกี้ลองกินยำวุ้นเส้นไปคำเดียวเธอลองยำวุ้นเส้นเชิญคุณลองยำวุ้นเส้นค่ะ
เครื่องครบ เฮ้ยอาหารไทยเลยมะนาวฉ่ำเค็มมีเค็มน้ำปลาแล้วก็เผ็ด
เผ็ดเลย
จริงนี่คืออาหารไทย
เผ็ดเลยอ่ะเดี๋ยวกินแล้วแบบสะดุ้งมากแต่หน้าเขาดูสะอาดหน้าเขาดูแบบไม่น่าแซ่บมาก
เออนี่สิ่งนี้ต้มยำกุ้งต้องได้ ต้มยำกุ้งนี่คือของขึ้นชื่อคนไทย
ไม่เราต้องบอกว่าเราสั่งจากหน้าเมนูที่เป็นเมนูพิเศษที่มีเฉพาะภาษาไทยด้วยนะ
เออใช่คือ
คือฉันว่าใครที่สั่งจากเมนูเนี้ยทุกอย่างก็คือเผ็ด
ใช่คือต้องบอกว่าหน้าเมนูอ่ะเดี๋ยวขึ้น insert ให้หน้าเมนูมันจะมีแบบว่าหน้าเมนูที่เป็นอะไรนะอังกฤษกับไทยใช่ไหมแล้วมันจะมีหน้าเมนูอันหนึ่งที่บอกว่าเป็นไทย
เฉพาะภาษาไทย
เขียนแค่เออเขียนแค่ไทยอย่างเดียวเราสั่งจากเมนูนั้น
อ่ะ
ยำ
และ
รู้สึกจาง
หรอ
คือไม่
คนก่อนปะเนี่ยต้องคนปะเนี่ย
เออไม่แน่ใจ
ก็คือทุกอย่างทุกอย่างเจออียำวุ้นเส้นเนี่ยคือจางหมดเพราะยำวุ้นเส้นคือเผ็ดสนั่น
เออแต่ว่าคงเป็นเพราะว่าต้มยำกุ้งที่บ้านเขามันค่อนข้างจะ <coughs> รสนัวกว่านี้แต่ว่าอันนี้ก็คือต้มยำกุ้งใช่มันก็คือต้มยำกุ้ง
สรุปอร่อยอ่ะทุกอย่างอร่อย
อร่อย ใช่นี่คืออาหารไทยเลยทุกคน
อ่ะ ปลากายปลากาย
นะ
ไม่หั่นด้วยเหรอ
เอออย่างนี้เลย
โอ้โห
ทั้งคำเลยนี่
อ่ะไป <gasps>
อืม อร่อย
อร่อยปะ
อืม
อร่อยเหรอ
อืมอร่อย
ว้าว
เอาเป็นว่าอาหารไทยสั่งแดงอย่างน้อยร้านเนี้ยโอเค
ร้านนี้อร่อยอ่ะคือร้านนี้ให้
เออ ใช่ใช่โอเค
เอ อ10 นาทีผ่านไปสีหน้าของคนท้าทายระบบ ท้าทายระบบเนี่ย ขอแซ่บๆขอเผ็ด
แซ่บเวอร์
ๆท้าทายระบบ
แซ่บสุดๆมา เดินทางมาถึงแล้วหลังจากที่เรากินข้าว สุดเผ็ดร้อน เราก็มาเดินทางมาถึงที่นี่แล้วนะครับก็งาน Genshin จัดที่อะไรนะดูเซลดอฟใช่ไหม
ใช่
เออนะครับผมซึ่งก็จัดสะดึกแชร์2 ทุ่มของที่นี่
ไม่แต่เห็นเพื่อนๆตอนนี้คือ6 โมงนะ
ก็ตอนนี้คนมวลมหาประชาชนก็ตามกันมาเยอะเลยเนาะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมาที่คอนเสิร์ตหรือเปล่า
แน่ใจเถอะค่ะข้างหน้าเป็นเย่หลานขนาดนี้ขอให้มั่นใจค่ะ
ข้างหน้าเราก็จะเห็นนี่เห็นไหมทุกคนมันก็จะมีแบบว่าอะไรนะ
มีชาลอต
คนคอสเพลย์เป็นชาหลงชาลอตอะไรเงี้ยก็
นี่จริงๆคือคนคอสเพลย์น่าจะเยอะอยู่แต่ว่าทุกคนแบบพรางตัวอยู่อะ
เออ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่านี่คือแถวเข้าฮอคือเริ่มตรงนี้เหรอ
จริงเหรอใช่เหรอ
บ้า
นี่
เธอดูดิเธอยกขึ้นมาสูงๆเฮ้ย
โอ้โห
ดู
เนี่ยอันนี้คือต่อแถวกันเข้าฮอปะ
มึง
ใช่เหรอไม่ใช่
เออจริง
ใช่เหรอ What the fuck อ๋อที่ต่อแถวต่อคิวกัน3,000กว่าคนนี่คือ
อันนี้คือเราต้องมาต่อในชีวิตจริงต่ออีกเหรอ
โอ้ พอ get แล้วว่าทำไมเราต้องรีบกันขนาดนั้นนะครับคนเยอะจริงๆนะคนเยอะมากแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะมีเขาเรียกอะไรฮอลมันก็อาจจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นด้วยที่แบบว่าจะมีโชว์อื่นๆนู่นทุกคนเห็นแถวไหม ยาวไปถึงนู่นอ่ะแล้วผมก็ยืนอยู่ตรงเนี้ยทุกคนแล้วยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ข้างหลังเรา <laughs> ก็ยังมีประชากรอีกนับล้านราย นะก็บอกเลยว่างานดังอะไรจริงนะครับผม แนะนำว่ารอบหน้าถ้า Genshin จัดอีกนะครับช่วย ขยายรอบนิดนึง <laughs> ละกันเนาะเราจะได้แบบว่ามี เขาเรียกอะไรมีโชว์ได้ดูเยอะๆหน่อยแล้วก็ไม่ต้องต่อแถวกันยาวขนาดนี้นะครับแล้วก็ เอาสำหรับคนดูก็เขาเรียกอะไรนะก็รีบจองกันละกันรอบหน้าก็คือแบบว่า
รีบกว่านี้แล้วกูจองรีบที่สุดแล้ว
<laughs> รอบหน้าถ้าแบบว่าอะไรนะเที่ยงเขาบอกว่าประกาศว่าเข้าจองได้เที่ยงอะไรเงี้ยคือต้องต่อคิวตั้งแต่6 โมงเช้า6 โมงไปเลยเริ่มต่อไปเลยนะครับทุกคนผ่านเข้ามาด้านในแล้วดูปริมาณคนก็ไม่ ได้น้อยไปกว่าข้างนอกเลยข้างหลังนั้นก็น่าจะเข้าไปเป็นประตูเข้าไปดูคอนกันเนาะแล้วก็รอบๆตรงนี้เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น merch แล้วก็ร้านต่างๆที่ขายของ ก่อนที่เราจะเข้างานนะครับนี่ผมพาไปดูใกล้ๆนี่ทุกคน ก็จะมีแบบว่าเสื้อต่างๆรวมถึงเบสด้วยมีถึงเบสด้วยนะครับ เนี่ยเราก็ต่อแถวซื้อกันโอ้เยอะแยะไปหมด พระเจ้าทุกคนนอกเหนือจากจะมี merch ข้างนอกแล้วคือจริงๆเขาจะให้ตั๋วเรามาเป็น electronic card ทีนี้บอกว่าตัว
ทุกตั๋วมันจะแบบไปแลกของรางวัลได้ ไม่ใช่ของรางวัลนี่เขาเรียกว่าของที่ระลึกที่มาพร้อมทุกตั๋วเออ
ใช่ เออ ก็เพื่อความสะดวกไงเขาจะได้แบบไม่ต้องมานั่งเก็บเป็นบัตรเป็นการ์ดอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็จะได้ของที่ระลึกไปด้วยนี่ได้มาแล้ว Genshin Concert Tour
อุ๊ยเป็นลาดด
นีู่ข้างหลังคือแบบว่านี่มันนูนๆด้วยป่ะ
นูนนูนนูน
นี่นูนๆด้วยของดีอยู่นะเก๊ไม่ใช่ของแบบว่าเก๊ๆแล้วเนี่ยแล้วสองใบเนี้ยคืออะไร
อันนี้น่าจะเป็นอะไรอะกาชาอ๋อเอาไป redeem ในเกม เอาโค้ดไป redeem item ในเกม
อ๋อนี่ไง ที่เขาแจกนี่
ปีคอนเสิร์ตค่ะ แล้วก็มีอ๋อมีการ์ด มี name card มีของ Primogem โอ้ยได้ Primogem
ใช่โอ๊ยได้ด้วยเหรอ
เนี่ย Primogem 900
ไหนดูซิ900นี่ไงนึกว่าจะแบบผ่านไอตัวตั๋วนี้อาจจะไม่ได้เต็มหรือเปล่าแต่วันนี้ก็ได้นะก็คือได้เหมือนกับที่เราซื้อในอันนี้เลย
Primogem แล้วมีเฟอร์หนึ่งอัน
นี่
มีโต๊ะหนึ่งอัน
ยังเล่นกันอยู่หรือเปล่าการน้ำชา
<laughs>
<laughs> แต่ไม่น่าจะเล่นกันแล้วนะครับผมแต่ว่าเรายังไม่ได้ดูข้างในนะมีอีกไหมมัน
เอกใคร เดี๋ยวไปนั่งแล้วเราเปิดให้ดู
เดี๋ยวไปเปิดดูข้างในละกันตอนนี้เพราะว่าคนเยอะมากจริงๆนะจ๊ะ
คนเยอะมาก
เดี๋ยวดูดิ
เฮ้
อ่ะมาดูกันได้หาที่นั่งได้แล้วเดี๋ยวเรามาดูภายใน ตั๋วชิ้นนี้กันว่ามันมีอะไรนะครับผม
กลับหัวเธอ
อ้าว <laughs> ผิดหัวเอาผิดด้าน
อุ้ยหล่อค่ะ
อ๋อ เงาวิบวับวิบวับเนี่ยสวยงาม
จงลี่หล่อมาก
จริงก็คือเป็นอะไรนะเป็นโปสเตอร์งานอะไรอย่างเงี้ยปะ เป็นโปสเตอร์งานข้างหลังเป็นไง่อะ
ใช
ข้างหลังเป็นมีเอามีรวงแสงด้วยให้ขูดได้ไหม
อ่า ไม่ได้มันเป็นอันนี้ไง
มีเลย มี Primogem ไหม <laughs> ขูด Primogem ไม่มีเหรอ
เป็นโลโก้ Genshin คอนเสิร์ตของนางอ๋อข้างล่างก็มีทำมาเป็นแบบทำมาเป็นมีแบบขั้วตั๋ว
เออนี่เออนี่ ข้างล่างเป็นเมืองนี่เมืองใช่ไหมเมืองปะ
อ๋อเออใช่เป็นแต่ละเมือง
เออเนี่ยลมอนุมันตะเตะใช่ไหมอันนี้ ตาช่างนี่คืออะไรของลีเย่เหรอ
ลีเย่ใช่
แล้วก็
เอ้ยนาซึมะ
อินซิมาซูเมรุแล้วก็ฟอนเทนเฮ้ยแสดงว่าวันนี้จะได้ฟังเพลงฟอนเทนไหมเนี่ย
เออนึกว่าในนี้จะมีสูจิบัตรว่าแบบวันนี้เราจะเจออะไรบ้างแต่ไม่มีนะชีไม่ได้บอก
เออไม่มี ก็ถือว่าสวยเลยเลอค่ามากๆแล้วก็มีซองเก็บให้อย่างดีเพราะงั้นก็คือไม่หายแน่นอนอ่ะเพราะงั้นก็เดี๋ยวผมกับพีทก็เดี๋ยวไปนั่งดูคอนเสิร์ตกันนะจ๊ะเดี๋ยวจบแล้วก็ค่อยว่ากันเนาะว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังละกัน
สด
อ่ะจบไปเรียบร้อยนะครับกับคอนเสิร์ตก็คอนเสิร์ตรอบนี้ก็หนำใจไหมเอออิ่มหนำสำราญ
ก็ดีนะออกแนวแบบ
เนาะ
nostalgic เพราะว่าก็คือแบบครึ่งแรกทั้ง session ก็คือเป็น Mondstadt หมดเลย
แต่คืออ่ะคอนเสิร์ตมันจะแบ่งเป็นอย่างนี้ก็คือแบ่งเป็น3 session session แรกคือ Mondstadt ใช่ไหม session 2
เสร็จแล้วก็พักครึ่ง
แล้วก็ session ที่2ก็เป็นลีเย่
เสร็จแล้ว ใช่
แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นแบบว่าอินาซุมะกับซูเมรุแต่จริงๆก็มีฟอนเทนแหละแต่ว่าเหมือนเป็นแบบคล้ายๆกับของแถม
เป็นก๊อกแถมเออเป็นก๊อกแถม
เออเป็นของแถมนิดหน่อยซะมากกว่าในภาพรวมก็คือโอเคเลยแหละมันก็เพลงก็เพราะทุกอย่างก็ดีโดยเฉพาะ <laughs> composer คือดีมากๆเออ
พี่ conductor ก็คือม่วนม่วนเผื่อทุกคนไปแล้วม่วนเผื่อพี่ไวโอลินไปแล้วเพราะพี่ไวโอลินเหมือนจะตายละแบบดูแบบ
ใช่ เออ คือโยก โยกทั้งตัว <laughs> เล่นเล่นไปคือโยกทั้งตัวจริง
เออ การมาคอนเสิร์ตครั้งนี้ทำให้รู้ว่าชาวเยอรมันก็คือซิมจงลี่เยอะเหมือนกัน
ๆใช่ <laughs>
เรา
พอเพลงปู่จงปุ๊บ
คือเราสามารถวัดปริมาณความซิมได้จากแบบความแบบมันขมิบไม่อยู่อ่ะคือพอมันแบบทำนองมันขึ้นมาสองโน้ตแล้วมันแบบ
เออ
อย่างเงี้ยจังหวะไรเด่นอ่ะฉันก็คิดว่าคนจะเตรียมกรีดอยู่แต่ว่าแม่งเสือกเปิ
ใช่แต่ไม่มีเลย
ดไม่มันมีอยู่แต่มันมีเบาๆเพราะว่าเสือกเปิดมาด้วยซีนเศร้า
เออ <laughs> ใช่
เสือกเปิดมาแบบเพื่อนตายกำลังจะกรีดเลย
มันตัด เออมันตัด mood มันตัด
อดซิม
mood มันเปิดมาได้เพลง trailer อันแรกของไรเดนเออแล้วก็แต่ว่าเราค่อยขึ้นเพลงประจำตัวซึ่ง
เออ ไม่เราฉันงงมากว่าก็คือเนื้อเรื่องมาโอ้แบบศึกสงครามอะไรใดๆแบบว่าโคโคมิตีกันซาลงซาละอะไรกำลังม้วนเลยแล้วก็แบบนี้รอเลยโอจังหวะยึด
อืม
vision ต้องมา
ใช่
แม่กูต้องเดินแม่กูต้องได้เดินสับซาเช่ชักดาบออกจากนมชักนมออกจากดาบอะไรเงี้ย
สรุปเป็นเพลงไรเดนขึ้นมาเป็นเพลงประจำตัวแล้วก็
เสร็จแล้วจบเลย
จบเลย
จบเลย ช็อต feel เหมือนตอนเราเล่น quest เนื้อเรื่อง <laughs> ให้มันแบบอ้าวก็คิดว่าเขาทำให้มันค่อนข้างsmooth
ก็
เหมือนความรู้สึกเราตอนเล่นเกม เหมือนตอนเรา
<laughs> ที่ skip ข้ามไปเลย
ใช่
เออนะครับ
ใช่
ก็นั่นแหละ2 ชั่วโมงเอาจริงก็ถือว่ามันเยอะอะทุกคนมันกี่เมืองก็เป็นซอมอนสแตทหรือเย่อะไรเงี้ยคือมันเยอะเมืองมาก2 ชั่วโมงเนี่ยมันเล่าไม่หมดหรอกเออเพลงสำคัญสำคัญที่เราอยากจะฟังก็อาจจะไม่ได้มี
เพลงที่เรา stream
ก็เป็นว่านั่นแหละนะครับก็เอาเป็นว่าถ้ามีคอนเสิร์ตรอบหน้าก็อยากให้ทุกคนไปลองไปจัดกันสักหน่อยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยละกันว่าชอบคอนเทนต์vlog แบบนี้ไหมนะครับพอจอก็นานๆนานๆทำทีแต่ว่าก็พยายามทำให้ทุกคนได้ดูกันบ้างนะจ๊ะจะได้เห็นมุมต่างๆแปลกๆของพอจอกันบ้างนะครับอ่ะสำหรับวันนี้พอจอขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้าไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็ฝากติดตามด้วยละกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับ บ๊ายบายครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ